ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนนี่นะคะ พี่ใบก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนเนาะนี่มาเจอดอกไม้งามอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นผู้เป็นพวงเลยนะคะเพื่อนพี่น้องเบิ้งเบิ้งหอมมากเลยนะคะ เหมือนดอกมะลิเลยนะคะ ดอกหอมมากนะคะเพื่อนไม่ทราบว่าดอกอะไรเหมือนกันนะคะผึ้งตอมเต็มเลยนะคะ พี่น้อง ผึ้งตอมเต็มเลยนะคะ เป็นดอกไม้ในประเทศออสเตรเลียนะคะนี่นะคะ ช่วงนี้เป็นฤดู ดอกไม้บานนะคะ ดอกไม้บาน ฤดูดอกไม้บานที่ต่างแดนนะคะ spring season นะคะ ดอกไม้ก็จะงามนะคะ เห็นบอพี่น้องทั่ว ทั่วเลยนะคะ นี่กอแรกนะคะเพื่อนนี่เป็นกอแรกนะคะเพื่อนนี่เนาะ มีอยู่สามกอพี่น้องมีอยู่สามกอนะคะ นี่เนาะเลยพามาอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อนนี่เนาะ งามอีหลีนะคะเพื่อน นี่กอที่สองนะคะเพื่อนกอที่สอง อ่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อน มีอยู่สามกอพี่น้อง มีอยู่สามกอนะนี่กอที่สามนะคะเพื่อนเห็นปะ กอที่สามไม่เท่าไหร่นะคะ กอที่สองโอเคกอที่หนึ่ง perfect นะคะเพื่อนนี้เนาะโอ้งามหลายพี่น้อง นะโอ้ยงามจริงๆนะคะ ก็เลยแบบว่าถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ กับความงดงามนะคะ นี่เนาะโอ้ยตรงโน้นก็เป็นอันดอกไม้กวาดนะคะเพื่อนนี่เนาะ แต่ว่ามันอยู่ ในบ้านนั่นเพื่อนเราไม่มีสิทธิ์เข้าไปตรงโน้นนะอันนี้มันอยู่ข้างทางพี่น้องเราก็เลยถ่ายได้นะคะ ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ กับบรรยากาศดีๆ ที่นี่ออสเตรเลียนะคะ กับวันนี้อากาศดีลมไม่แรงนะคะ เมื่อวานลมแรงมากนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจที่มีให้กับพี่ไปดีๆ ตลอดมานะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆ เราก็ จะพาไปถ่ายทำสถานที่ดีๆ เก็บภาพสวยๆนะคะ กับชีวิตในต่างแดนมาฝากนะคะ วันนี้นะคะต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ